ซุยถือกำเนิดขึ้นมาในป่าที่อยู่ระหว่างอาณาจักรเฟเนนและอาณาจักรเลออนฮาร์ดขณะที่มุโคดะและเฟลกำลังท่องไปทางทะเลตะวันออก ซุยพบกับมุโคดะครั้งแรกเมื่ออายุได้สามวัน ในตอนที่สิบของมังงะ และตอนที่ห้าของอนิเมะ จนมาถึงตอนที่หกเขามีอายุสิบสี่วัน และตอนที่สิบเอ็ดก็มีอายุครบหนึ่งเดือน ในเนื้อเรื่องล่าสุดของฉบับนิยาย ซุยจะมีอายุราวๆสิบเดือน มุโคดะเลี้ยงดูซุยมาตั้งแต่สามวันแรกหลังจากเกิดมา ไม่ได้มีการระบุเพศอย่างชัดเจน ซุยเรียกแทนด้วยชื่อเมื่อแนะนำตัวเอง โดยพูดว่าซุยก็คือซุย ตามหลักแล้วเผ่าพันธุ์สลามไม่มีเพศ แต่เนื่องจากนักพากย์อย่างกุนฮินะคิโนะที่ลงเสียงซุยเป็นผู้หญิง ผู้ชมส่วนใหญ่มักจะมองซุยเป็นเพศเมีย แต่หลายคนก็บอกว่าเสียงพากย์ของคุณฮินะออกโทนเด็กผู้ชาย บางส่วนเลยมองว่าซุยเป็นเพศผู้ แต่ในนิยายต้นฉบับผู้เขียนไม่ได้ระบุเพศของซุยนะครับ นับตั้งแต่เกิดมาซุยใช้เวลาไปกับการกินทุกสิ่งทุกอย่างที่หาเจอ ตั้งแต่ก้อนหินไปจนถึงกิ่งไม้ และจะหลีกเลี่ยงหรือวิ่งหนีศัตรูเพื่อเอาตัวรอด จนกระทั่งซุยเห็นมุโคดะกับเฟลตั้งแคมป์อยู่ใกล้ทะเลสาบ และถูกดึงดูดด้วยอาหารที่มุโคดะกำลังทำ ในช่วงสามวันแรก ซุยเป็นเพียงเบบี้สลามธรรมดา ก่อนที่จะปรากฏตัวขึ้นข้างๆมุโคดะ และทำสัญญารับใช้กับเขาที่แสดงความเอ็นดูมอนสเตอร์ตัวน้อย โดยตั้งชื่อให้ว่าซุย ซึ่งซุยยังชอบชื่อนี้ที่มุโคดะตั้งให้อีกด้วย เนื่องจากจะเป็นแค่เบบี้สลามทำให้ซุยยังใช้โทรจิตไม่ได้จนกระทั่งวิวัฒนาการจากเบบี้สลามไปเป็นสลาม ซุยเลยเริ่มสื่อสารกับมุโคดะและอสูรรับใช้ตัวอื่นๆได้ ซุยมีรูปร่างหน้าตาเหมือนสลามทั่วไป โดยมีขนาดปกติเท่าลูกโบลิ่ง และมีสีฟ้าอ่อน ในฐานะอสูรรับใช้ตัวที่สอง ซุยมีความซื่อสัตย์ต่อมุโคดะมาก และมักจะชื่นชมว่าอาหารที่มุโคดะทำนั้นอร่อยเลิศรส ถึงแม้บางครั้งซุยจะอ่านบรรยากาศไม่เป็น แต่ก็เป็นที่รักอย่างยิ่งของมุโคดะ ซุยเป็นตัวละครที่มีนิสัยเถรตรงและอ่อนโยน ซุยเรียกมุโคดะว่าอารุจิ ซึ่งแปลว่าเจ้านาย หรือนายท่าน ซุยยังชื่นชอบการต่อสู้ หลังจากที่เห็นลุงเฟลบูอยู่แนวหน้าหลายครั้ง ทำให้ซุยอยากรับภารกิจที่ต้องไปปราบมอนสเตอร์ หรือขอแค่ได้ยิงสกิลใส่ศัตรู ด้วยคุณสมบัติของเผ่าพันธุ์ที่เป็นมอนสเตอร์ผู้เขมือบทุกอย่าง ซุยจึงมีส่วนช่วยอย่างมากในการกำจัดเศษอาหารจากการทำอาหารของมุโคดะ และกำจัดบรรจุภัณฑ์พลาสติกจากเน็ตซูเปอร์ที่มุโคดะเก็บไว้ในช่องเก็บของ เพราะไม่รู้จะจัดการอย่างไร กล่องและบรรจุภัณฑ์จากเน็ตซูเปอร์โดยเฉพาะพลาสติกนั้นเยอะมาก การปรากฏตัวของซุยได้รับการชื่นชมจากคนญี่ปุ่น ว่าเป็นจังหวะที่ดีในการรับผิดชอบจัดการขยะพลาสติกในต่างโลก ซุยมีความสามารถอีกหลายด้านที่เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มของมุโคดะ ตั้งแต่เรื่องจิปาถะทั่วไป เวทมนต์ การต่อสู้ การสร้าง potion ฟื้นฟู แม้แต่ช่างตีเหล็กประจำตัวของมุโคดะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในส่วนนี้ของหัวข้อถัดไป ซุยเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดในปาร์ตี้ ทั้งในด้านรสนิยม และพฤติกรรมที่เหมือนเด็ก แต่การเติบโตอย่างรวดเร็ว ทั้งเลเวล และพลัง บางครั้งก็ทำให้มุโคดะรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ซุยรับบทเป็นตัวละครสายเยียวยาจิตใจ และขายความน่ารักน่าเอ็นดู ทำให้กลายเป็นมาสคอตประจำกลุ่มของมุโคดะ ซุยยังเป็นอสูรรับใช้ที่มุโคดะรัก และเอ็นดูเหมือนเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่ง ในช่วงแรกที่มีเฟลเป็นอสูรรับใช้เพียงตัวเดียว มุโคดะมักจะเลี่ยงการบอกผู้คนว่าเฟลคือเฟนริว โดยอ้างว่าเป็นเพียงเกรซวูฟเพื่อป้องกันความวุ่นวาย แต่สำหรับซุยนั้น แม้ไม่มีใครถาม มุโคดะกลับภูมิใจอวดอ้างถึงความเก่งกาจของซุยอยู่เสมอ เขายังรับฟังการอ้อนขอต่างๆ นอกเหนือจากการต่อสู้จากซุย ซึ่งท่าทีเช่นนี้ของมุโคดะทำให้เฟลเคยบ่นว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ ซุยเองก็รักมุโคดะมากเช่นกัน แม้จะวิวัฒนาการเป็นบิ๊กสลาม จนไม่จำเป็นต้องเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของมุโคดะแล้ว แต่ซุยก็ยังคงย่อขนาดตัวเองให้พอเหมาะสำหรับกระเป๋าสะพาย เพราะรู้สึกว่าที่นั่นดีที่สุด และมักเชื่อฟังคำพูดของมุโคดะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ น่าจะเป็นเพราะซุยเห็นมุโคดะเป็นเหมือนผู้ปกครองนั่นเอง ในตอนพิเศษของนิยายเล่มที่ แปด ซึ่งเป็นเหตุการณ์ สิบ ปีต่อมา ซุยโตขึ้นและฉลาดมาก โดยใช้ภาษาที่ค่อนข้างสุภาพ เป็นทางการ ซุยกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ถึงขนาดยืมหนังสือที่มุโคดะซื้อมาอ่าน โดราจังถึงกับบ่นว่าความเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาของซุยหายไปหมดแล้ว นอกจากนี้ซุยยังมีนิสัยชอบพูดจาแบบขวานผ่าซาก ถึงขั้นพูดกับมุโคดะตรงๆว่าเจ้านายควรจะเพิ่มไหวพริบหน่อย ทำให้มุโคดะรู้สึกท้อแท้ ในสิบปีให้หลัง ซุยสามารถรับผิดชอบต่อตัวเองได้ มักจะคิดไตร่ตรอง และปรับปรุงพฤติกรรมของตนเองอยู่เสมอ ในเรื่องของนิสัยการกิน ซุยมีการรับรส รวมถึงมีอารมณ์รายละเอียดของรสชาติที่ได้กิน มากกว่าอสูรรับใช้ตนอื่น ตั้งแต่เริ่มกินอาหารที่มุโคดะทำ ซุยได้สร้างมาตรฐานความอร่อยของเมนูแต่ละชนิดขึ้น มาตรฐานความอร่อยมันจึงสูงขึ้นเรื่อยๆ จนบางครั้งซุยก็แสดงความชอบหรือไม่ชอบรสชาตินั้นๆออกมา ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่อาหาร แต่เป็นขยะพลาสติก และบรรจุภัณฑ์ที่ซุยต้องกิน ซึ่งซุยไม่ชอบรสชาติของบรรจุภัณฑ์เหล่านั้น โดยเฉพาะหลังกินอาหารอร่อยๆมาแล้ว ต้องมากินขยะต่อ ซุยค่อนข้างชอบของหวาน แต่ไม่ค่อยชอบกินอาหารรสจัด อย่างเช่น เผ็ดจัด เค็มจัด หวานจัด รวมถึงรสขมด้วย ช็อกโกแลตคือหนึ่งในขนมโปรดของซุย และเป็นผู้มีบทบาทสำคัญที่ทำให้มุโคดะเช่าร้านขนมหวานฟูมิยะมาทั้งร้าน จากสกิลเน็ตซูเปอร์มาให้ซุยโดยเฉพาะ แถมยังเป็นร้านเช่าร้านแรก ถึงจะชอบของหวานเป็นหลัก แต่ซุยยังกินขนมขบเคี้ยวที่มีรสหวาน และยังกินผักได้หากมีสัดส่วนน้อย และเข้ากันได้ดีกับเนื้อสัตว์ ซุยมีนิสัยเวลาเมาคือ พยายามขยายร่างใหญ่ขึ้น ซึ่งนิสัยนี้โผล่มาขณะที่กำลังทำพาวเค้กใส่เหล้า อย่างไรก็ตาม ผู้เขียนเคยเขียนฉากที่ซุยเมามาก่อน แต่ดูเหมือนจะลืม และเขียนเหมือนเป็นครั้งแรกที่ซุยได้ดื่มแอลกอฮอล์ ในภายหลังจึงมีการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โดยเพิ่มฉากที่เฟลจำนิสัยตอนเมาของซุยได้ แม้มีพรจากเทพ แต่พรก็ลบล้างผลของเหล้าต่างโลกไม่ได้ ทำให้มุโคดะต้องระวังเรื่องการกินแอลกอฮอล์ของซุยให้มากขึ้น พลังและความสามารถของซุย ร่างวิวัฒนาการของซุย ร่างแรก Baby Slime เป็น monster ที่จัดอยู่ในกลุ่มที่อ่อนแอที่สุด กินไม่เลือก ไม่มีอันตราย เนื่องจากเพิ่งเกิด จึงไม่มีความระมัดระวังและไม่หนี ร่างที่สอง สลาม สลามโดยทั่วไปเมื่อวิวัฒนาการมาถึงขั้นนี้ จะมีสัญชาตญาณระวังภัยต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์และมอนสเตอร์ภายนอก มักจะมีนิสัยชอบหนี ทำให้มุคุดะล้มเลิกการทดลองเกี่ยวกับขยะต่างโลกกับสลาม แต่ซุยเป็นกรณีพิเศษ เพราะคุ้นเคยกับมุคุดะมาก่อนหน้านั้นแล้ว ปกติสลามเมื่อเลเวลถึงระดับหนึ่ง ส่วนใหญ่จะแบ่งตัวออกจากกันหลายตัว แทนที่จะวิวัฒนาการ หลังจากการฝึกสุดคฤโหดของเฟล ซุยได้วิวัฒนาการเป็นเผ่าพันธุ์สลาม และสามารถสื่อสารทางโทรจิตกับมุโคดะได้ ร่างที่สาม บิ๊กสลาม หรือสลามขนาดใหญ่ ซุยวิวัฒนาการเป็นบิ๊กสลามเมื่ออายุหนึ่งเดือน หลังจากปราบกอบลินที่เมืองคาเรลินา เฟลกล่าวว่าบิ๊กสลามมีความแข็งแกร่งถึงขนาดที่นักผจญภัย หรืออัศวินของคาเรลินารวมตัวกัน ก็ยังสู้ไปได้ และสามารถปราบไวเวิร์นได้เพียงลำพัง ร่างที่สี่ Huge Slime หรือสลามยักษ์ ซุยวิวัฒนาการเป็น Huge Slime เมื่ออายุได้สามเดือน หลังจากปราบอีวิลเพลนและไซคลอปที่เมืองเนฮอฟ ร่างที่ห้า Emperor Slime หรือจักรพรรดิสลาม เฟลกล่าวว่าเป็นร่างวิวัฒนาการขั้นสุดท้ายของสลาม โดยจากวิวัฒนาการเมื่อซุยกลายเป็น Huge Slime ตอนเลเวลถึง หนึ่งร้อย แม้แต่เฟลที่อยู่มานานกว่า หนึ่งพัน ปี ก็เคยเห็น Emperor Slime เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แสดงให้เห็นว่าส่วนใหญ่ถูกกำจัดไปก่อนที่จะถึงร่างวิวัฒนาการขั้นสุดท้าย พลังในการฟื้นฟูของ Emperor Slime นั้นสูงมาก จนเฟลต้องใช้เวทมนต์สายฟ้าเต็มกำลัง เพื่อทำลายสิ้นซากถึงจะกำจัดได้ การโจมตีเพื่อสังหาร Emperor Slime ต้องมีพลังทำลายเทียบเท่าการทำลายเมืองทั้งเมืองเป็นอย่างน้อย เนื้อหาในนิยายณปัจจุบัน ซุยยังไม่ได้วิวัฒนาการไปถึงร่างจักรพรรดิสลามนะครับ เพราะเลเวลยังแค่ หกสิบสาม เท่านั้น ปัจจุบันเขาอยู่ในสายพันธุ์ Huge Slime และเป็นสลามเพียงตัวเดียวตอนนี้ที่มีความเป็นไปได้มากที่สุด การวิวัฒนาการของซุยแต่ละสายพันธุ์จะทำให้เลเวลกลับไปเป็นหนึ่ง แต่เลเวลปัจจุบันในสายพันธุ์ Huge Slime ของซุยคือ หกสิบสาม นี่คือ status ของซุยและจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคต พลังกาย สองพันสองร้อยยี่สิบแปด พลังเวท หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด พลังโจมตี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พลังป้องกัน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ความว่องไว สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยปกติแล้วสลามถูกจัดเป็นมอนสเตอร์ระดับล่าง แต่ด้วยความสามารถในการกินทุกอย่าง ซุยได้กินขยะจากต่างโลก ซึ่งมุโคดะค้นพบว่าขยะจากต่างโลกเหล่านี้มันเพิ่มเลเวลและ status ให้กับซุยแบบถาวร ไม่ใช่ชั่วคราวเหมือนอาหาร ซุยยังได้กินอาหารที่ดี และเติบโตได้เร็วอันเนื่องมาจากอิทธิพลในปาร์ตี้ที่เต็มไปด้วยสัตว์อสูรรับใช้ที่แข็งแกร่ง จนซุยได้วิวัฒนาการกลายเป็นสลามที่ทรงพลังเช่นเดียวกัน เฟลถึงกับคาดเดาว่าซุยอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษ และจากการสนทนาระหว่างเฟลกับกอนจิ ได้มีการกล่าวถึงศักยภาพที่ซุยอาจจะวิวัฒนาการไปเป็นจักรพรรดิสลามได้ แม้จะเป็นอสูรรับใช้ที่มีอายุและประสบการณ์น้อยที่สุด แต่ซุยก็เป็นมอนสเตอร์ที่สามารถเอาชนะศัตรู rank S ได้อย่างง่ายดาย ในทางกายภาพ ซุยซึ่งเป็นมอนสเตอร์ที่สร้างจากน้ำ มีคุณสมบัติคล้ายกับน้ำและเยลลี่ หลังจากวิวัฒนาการเป็น Huge Slime ซุยสามารถดูดซับการโจมตีได้แม้กระทั่งจากไวเวิร์น และสะท้อนการโจมตีกลับไปได้ โดยที่ไม่ได้รับความเสียหาย ซุยยังสามารถเป็นพาหนะให้ปาร์ตี้ของมุโคดะขี่ไปในทะเลด้วยความเร็วสูง เพื่อทำภารกิจต่างๆ นอกจากการขนส่งผู้คนและอสูรรับใช้ตัวอื่นจำนวนมากแล้ว ซุยยังเก็บรวบรวมวัตถุดิบจากมอนสเตอร์ในทะเลที่ถูกจัดการ ซึ่งหากไม่ทำเช่นนั้น ชิ้นส่วนของพวกมันจะจมอยู่ใต้ก้นสมุทร ความสามารถทางสติปัญญา แม้จะเป็น baby slime ซุยเหมือนจะเข้าใจภาษามนุษย์ ในอนาคตยังมีทักษะการอ่านและการเขียนภาษามนุษย์ได้ ซุยมีอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์ต่างๆ ด้วยการแสดงสัญลักษณ์รูปหัวใจ หรือการสั่นสะท้านเหมือนคลื่นกระเพื่อม เมื่ออาหารนั้นอร่อยมาก และสามารถร้องไห้เมื่อเสียใจได้ ต่อมามุโคดะได้ฝึกให้ซุยทำความสะอาดอุปกรณ์ทำอาหาร โดยให้ละลายเฉพาะส่วนที่สกปรกเท่านั้น ซึ่งทำให้การทำความสะอาดมีประสิทธิภาพโดยไม่ต้องใช้น้ำยา ซุยยังแสดงความสามารถแบบ multitask โดยการล้างไม้เสียบอาหารพร้อมกับการกินบาร์บีคิวไปด้วย สกิลขยายร่างและเพิ่มจำนวน เป็นสกิลที่ซุยสามารถทำให้ตัวใหญ่ขึ้น และแยกร่างออกมาได้ สกิลขยายร่างเป็นสกิลที่ได้รับหลังจากวิวัฒนาการเป็น Big Slime ทำให้ซุยสามารถขยายร่างให้มีขนาดใหญ่ขึ้น มีความยาว สองจุดห้า เมตร และสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ซึ่งสูงกว่าเฟลเล็กน้อย ในร่างที่ขยายขึ้นนั้น การโจมตีทั้งหมดของซุยจะเพิ่มพลังตามขนาดตัว แม้ตัวใหญ่ขึ้น แต่ยังคงมีความสามารถในการลอยน้ำไว้ ทำให้ซุยเปรียบเสมือนเรือชนิดหนึ่ง ให้เพื่อนร่วมเดินทางขี่ข้ามแหล่งน้ำได้ สกิลการเพิ่มจำนวน เป็นสกิลที่ต่อเนื่องมาจากการขยายร่างยักษ์ หลังจากการขยายร่าง ซุยสามารถกลับสู่ขนาดปกติ โดยการแบ่งแยกตัวออกกลายเป็นร่างแยก หรือร่างโคลนจำนวนมาก ใช้เพื่อลดขนาดและทำงานที่ต้องเน้นจำนวน อย่างเช่น การทำความสะอาดพื้นที่ทุ่งหญ้าที่นองไปด้วยแอ่งเลือดของมอนสเตอร์หลังสู้เสร็จ ซุยสามารถสื่อสารกับร่างแยกได้ แต่ร่างแยกเหล่านี้มีอายุสั้น และจะสลายไปอย่างรวดเร็ว หากซุยไม่ได้สั่งการ ร่างแยกจะคงอยู่เฉยๆเหมือนร่างเปล่าๆจนกว่าจะสลายไป ร่างแยกยังถูกนำไปใช้ประโยชน์ตอนที่ปราบไวเวิร์นเพื่อช่วยในการดูดซับเลือดของไวเวิร์นให้ง่ายต่อการชำแหละ ร่างแยกแต่ละตัวจะคงความสามารถอื่นๆของต้นฉบับไว้ มุโคดะได้ตระหนักถึงประโยชน์ในร่างแยกเพื่อเพิ่มจำนวนของซุย อย่างเช่น การโจมตีแบบหลายทิศทางด้วยลูกบอลกรด หรือการผลิต potion จำนวนมาก นอกจากนี้ซุยยังเคยแยกร่างเพื่อช่วยมุโคดะในการเก็บเนื้อมังกรที่เมืองโดรัน ร่างแยกเหล่านั้นช่วยกันโยนวัตถุดิบเข้าไปในช่องเก็บของของมุโคดะ เมื่อมุโคดะและอสูรรับใช้ตนอื่นเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดของมอนสเตอร์ ซุยได้ให้ร่างแยกช่วยกันขจัดคราบเลือดให้ด้วย ซุยชาวเวอร์ ใช้เป็นครั้งแรกเมื่ออาบน้ำให้กับเฟล โดยการดูดน้ำจากอ่างอาบน้ำมาใช้ รวมถึงใช้ล้างจานชามต่างๆได้ ซุยสามารถใช้เวทมนต์น้ำในรูปแบบของฝักบัวเพื่ออาบน้ำให้เฟล เนื่องจากเฟลไม่ชอบน้ำ จึงเลือกให้ซุยใช้เวทมนต์น้ำล้างตัวอย่างรวดเร็ว แทนที่จะใช้น้ำร้อนในการอาบ การอาบน้ำโดยการใช้น้ำฉีดจึงกลายเป็นวิธีที่ใช้ในปัจจุบัน กระสุนกรด เป็นสกิลแรกที่ซุยได้รับก่อนการวิวัฒนาการครั้งแรก ทำให้สามารถยิงกระสุนที่เป็นสารกัดกร่อน สามารถละลายคู่ต่อสู้ได้ เมื่อซุยวิวัฒนาการและเลเวลเพิ่มขึ้น กระสุนกรดจะแม่นยำและทรงพลังยิ่งขึ้น รวมถึงมีระยะในการโจมตีที่ไกลขึ้นด้วย มุโคดะกำชับว่าห้ามใช้ใส่คนเด็ดขาด แต่อนุญาตให้ใช้กับมอนสเตอร์และคนเลวเท่านั้น ความถนัดด้านเวทมนต์ เมื่ออายุครบหนึ่งเดือน ซุยเริ่มมีความถนัดด้านเวทมนต์ธาตุน้ำ ซึ่งสลามโดยทั่วไปดูเหมือนจะไม่สามารถสร้างน้ำได้ ผนวกกับช่วงนั้นที่เทพีแห่งวารี รูซันกาอยากได้ของถวายเป็นเค้กหรือไอศครีมจากมุโคดะ แต่เขาไม่มีความถนัดธาตุน้ำเลย มุโคดะเลยเสนอมอบพรแก่ซุยแทน พรที่รูซันกามอบให้ซุยนั้น คือพรเวอร์ชั่นเต็ม ทำให้สามารถใช้เวทธาตุน้ำได้ดีขึ้น เวทธาตุน้ำที่มาจากพรของรูซันกาสามารถใช้ดื่มได้ เพราะปกติแล้วน้ำที่สร้างด้วยเวทมนต์จะไม่สามารถดื่มได้ เพราะมีเวทมนต์เจือปน ทำให้ไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำมาดื่มอีก แม้ในความเป็นจริง หากมีพรของเทพและเทพี ซึ่งมีภูมิคุ้มกันต่อโรคภัย จะดื่มน้ำจากโคลนเลนก็ทำได้ตามสบาย Water Ball เป็นพื้นฐานของเวทมนต์ธาตุน้ำ สามารถสร้างบอลขนาดหนึ่งเมตร มีพลังถึงขนาดที่สามารถโค่นต้นไม้ได้ ใช้โจมตีเหมือนระเบิดน้ำ หรือลูกปืนใหญ่น้ำก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับใส่อ่างอาบน้ำไว้ต้มอาบ ต่อมามุโคดะได้สอนให้ซุยใช้นอกเหนือจากอาบน้ำ อย่างเช่น การขังมอนสเตอร์ประเภทแมลงไว้ในลูกบอลน้ำ หรือการขังมอนสเตอร์ประเภทปูไว้ในลูกบอลน้ำแล้วใช้เวทไฟต้ม Water Cutter เป็นเวทสร้างคมน้ำที่ทรงพลัง สามารถตัดไม้ได้อย่างเรียบเนียนราวกับถูกตัดด้วยเลื่อยยนต์ Water Gun เวทมนต์ที่แสดงผลเหมือนปืนฉีดน้ำ ส่วนใหญ่ใช้เวลาอาบน้ำให้กับเฟล ในเนื้อเรื่องเสริมภาคการผจญภัยครั้งใหญ่ของซุย ถูกนำมาใช้ในการแสดงฉีดน้ำที่โรงเหล้า การสร้าง potion ฟื้นฟู สกิลที่ซุยได้มาจากการกินเห็ดเยียวยา ซึ่งเป็นส่วนผสมของยา elixir หรือยาอายุวัฒนะ หลังจากกินส่วนผสมแล้ว ซุยสามารถผลิต potion และ elixir อันเป็นเอกลักษณ์ของตนเองได้ โดยมีประสิทธิภาพและคุณภาพแตกต่างกันไปตามส่วนผสม potion สูตรพิเศษของซุยมีประสิทธิภาพที่ดี สามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บสาหัสได้ทันที แม้อยู่ในสภาพที่อวัยวะภายในทะลักออกมา หากมีวัตถุดิบครบ ซุยสามารถสร้าง elixir คุณภาพต่ำด้วยสูตรพิเศษของซุยได้ potion ระดับสูงสูตรพิเศษของซุย สร้างขึ้นครั้งแรกในเว็บโนเวลตอนที่ สี่สิบห้า ต่อมาสร้างเพิ่มอีก ห้า ขวดก่อนการโจมตีของไวเวิร์น และอีก ยี่สิบ ขวดสำหรับการรับมือกับ dungeon โดรัน potion นี้ใช้ครั้งแรกกับกริฟฟอนที่ต่อสู้กับเฟลเพื่อกลายเป็นผู้นำ potion ประสบความสำเร็จในการฟื้นฟู และถอนพิษให้กับนักผจญภัยที่บาดเจ็บสาหัสจากพิษของไวเวิร์น หนึ่งในนักผจญภัยอย่างเทมเพสประหลาดใจกับความสามารถของ potion ที่รักษาเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในสภาพปางตายได้ เขาเลยขอซื้อ potion ดังกล่าวในราคา สิบห้า เหรียญทอง potion ระดับกลางสูตรพิเศษของซุย สร้างขึ้นครั้งแรกในเว็บโนเวลตอนที่ สี่สิบห้า ต่อมาสร้างเพิ่มอีก สิบ ขวดก่อนการโจมตีของไวเวิร์นและ ยี่สิบ ขวดสำหรับการรับมือกับ dungeon โดรัน potion ระดับกลางประสบความสำเร็จในการฟื้นฟูพิษอัมพาตของนักผจญภัยที่ชื่อว่าทริกเตอร์ ทริกเตอร์ได้ขอซื้อ potion ดังกล่าวเท่าที่สามารถซื้อได้ในราคา สอง เหรียญทองต่อขวด potion ระดับต่ำสูตรพิเศษของซุย สร้างขึ้นครั้งแรกในเว็บโนเวลตอนที่ สี่สิบห้า ต่อมาสร้างเพิ่มอีก สิบ ขวด ก่อนการโจมตีของไวเวิร์น และ ยี่สิบ ขวดสำหรับการรับมือกับดันเจียนโดรัน มอบให้เทมเพสสามขวดเป็นของแถม หลังจากที่เขาซื้อ potion ระดับสูงสูตรพิเศษของซุยในราคา สิบห้า เหรียญทอง elixir สูตรพิเศษของซุยเวอร์ชันคุณภาพต่ำ ใช้เลือดของมังกรหนึ่งขวด และตับมังกรหนึ่งในแปดส่วน สร้างได้ทั้งหมด สาม ขวด เนื่องจากเป็น elixir คุณภาพต่ำ จึงไม่สามารถยืดอายุขัยได้ แต่รักษาได้ทุกโรค มอบให้กับดาริสและอีริส แลกกับออกที่เพิ่งมอบให้พี่น้องคู่นั้นไปหนึ่งตัว พร้อมข้าวต้มไข่ ซึ่งถือว่าให้ไปฟรีๆ ต่อมาถูกนำไปใช้รักษาอาการป่วยของไอยะที่บ้านตระกูลโทนี่ และเป็นวัตถุดิบสำหรับยาปลูกผม ยาปลูกผม หรือยาบำรุงเส้นผม สร้างขึ้นในเว็บโนเวลตอนที่ สามร้อยยี่สิบ โดยการผสมยาปลูกผมจากเน็ตซูเปอร์เข้ากับ elixir สูตรพิเศษของซุยหนึ่งหยด มีประสิทธิภาพสูงในการปลูกและงอกใหม่ของเส้นผม เป็นยาวิเศษสำหรับผู้ที่มีผมร่วง ผมบาง และหัวศีรษะล้าน สกิลช่างตีเหล็ก เนื่องจากมุโคดะไม่มีพรสวรรค์และความเข้ากันได้กับพรแห่งการตีเหล็ก แถมตอนนั้นยังติดปัญหาที่ไม่สามารถแล่เนื้อมังกรได้ เทพแห่งช่างตีเหล็กเฮเฟตัส เห็นว่าสลามอย่างซุยดูจะเหมาะสมกับพรของเขามากกว่า นั่นเลยทำให้ซุยได้รับพรแห่งการตีเหล็กมา ด้วยทักษะนี้ซุยสามารถกลืนแร่ดิบเข้าไปในร่างกาย แล้วใช้มันตีเหล็กเป็นสิ่งของต่างๆ เช่น อาวุธหรือเครื่องมือ คุณภาพของสิ่งของที่ตีขึ้นนั้นจะอยู่ในระดับสูงสุดเสมอ แม้แต่กับวัสดุที่หาได้ยากอย่างมิทริล ขึ้นอยู่กับสิ่งที่กำลังสร้าง อาจใช้เวลาตั้งแต่ไม่กี่นาทีสำหรับอาวุธง่ายๆ ไปจนถึงหลายชั่วโมง ในการสร้างเครื่องมือที่ซับซ้อน ซุยสามารถสร้างได้ถ้ามีต้นแบบให้ดู ในอนิเมะ ซุยสามารถสร้างสิ่งของได้โดยไม่จำเป็นต้องมีวัสดุต้นแบบ เพียงแค่มีวัตถุดิบให้พร้อมเท่านั้น ในฉบับมังงะ ซุยไม่สามารถสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ได้ด้วยตัวคนเดียว แต่ต้องร่วมมือกับโดราจัง ผู้มีเวทมนต์เพลิงความร้อนสูง ในฐานะผู้ช่วยในการตีเหล็กร่วมกับซุย การร่วมมือกันของทั้งสองมีประโยชน์อย่างมาก ช่วยลดเวลาในการสร้างอาวุธหรืออุปกรณ์ชิ้นนั้นให้เสร็จไวขึ้น อาวุธและอุปกรณ์ที่ซุยสร้างขึ้น มีดมิทริล ต้องใช้แร่มิทริลและเวลา ยี่สิบ นาที ในฉบับมังงะบทที่ สี่สิบ มีการเพิ่มเติมเนื้อหาว่า มีดมิทริลของกิลด์นักผจญภัยสามารถใช้ชำแหละไวเวิร์นได้ แต่ไม่สามารถใช้ชำแหละมังกรที่เหนือกว่าได้ โดยมีดอาจจะหัก เมื่อใช้การประเมินจะปรากฏคำอธิบายว่า มีดมิทริลที่ทำออกมาอย่างดี สามารถแทงทะลุเกล็ดมังกรได้ ทำให้เหตุการณ์ชำแหละมังกรในฉบับมังงะมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่าง เข็มขัดพร้อมปลอกมีดมิทริล เป็นเข็มขัดหนังของไจแอนเดีย โดยให้ซุยเคลือบมิทริลเฉพาะด้านในของปลอกมีด ดาบสั้นมิทริล ใช้ดาบสั้นที่มุโคดะซื้อมาด้วยราคา แปด เหรียญเงิน และแร่มิทริล ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการสร้าง ในเว็บโนเวลและไลท์โนเวล มุโคดะใช้ดาบสั้นมิทริลฟันกล่องสมบัติที่ถูกประเมินว่าเป็น mimic เพื่อจัดการ แต่ในฉบับมังงะจะไม่มีการสร้างอาวุธมิทริลนี้ ในการปราบ mimic จึงใช้เท้าของเฟลแทน เครื่องบดมิทริล ต้องใช้แร่มิทริลได้เวลาครึ่งวันในการสร้าง มันแข็งแรงและทนทานกว่าเครื่องบดอันก่อนที่ซื้อมาจากเน็ตซูเปอร์ แถมยังมีขนาดใหญ่กว่า กระทะมิทริล เนื่องจากทำจากมิทริลจึงไม่นำความร้อน มันเลยใช้งานไม่ได้ แก้วและชามมิทริล ได้จากการที่นำกระทะมิทริลที่ทำผิดพลาดมาทำใหม่ ให้กลายเป็นแก้วหนึ่งใบ และชามลึกสามใบ คุณสมบัติที่ไม่นำความร้อนทำให้มีประสิทธิภาพในการเก็บความเย็นที่ดีเยี่ยม ชามผสมมิทริล เป็นอุปกรณ์ทำอาหารที่ไม่นำความร้อน สร้างขึ้นหลายใบ หัวฉีดไส้กรอกมิทริล เป็นอุปกรณ์ทำอาหารที่ไม่นำความร้อน ใช้สำหรับทำไส้กรอก หอกมิทริล ต้องใช้หอกที่ซื้อจากร้านตีเหล็กด้วยราคาหนึ่งเหรียญทอง แร่มิทริล และเวลาในการสร้างอีกสิบนาที เตาอบหินในบ้านมุโคดะ ใช้เวทมนต์ดินของมุโคดะ ร่วมกับกรดและการขยายขนาดตัวของซุย เพื่อปรับรูปทรงของโพรงภายในเตาอบหิน พร้อมทั้งปรับรูปทรงภายนอกให้กลมมนจนเสร็จสมบูรณ์ ที่ตักพิซซ่ามิทริล เป็นเครื่องมือคล้ายไม้พายที่สร้างขึ้นเพื่อใช้สำหรับใส่ และนำพิซซ่าออกจากเตาอบหินในบ้านมุโคดะ ไม้เบสบอล ซุยใช้เวลาหนึ่งนาทีในการดึงความชื้นออกจากท่อนไม้ที่ใช้เป็นฟืน ซึ่งเด็กๆบ้านเด็กกำพร้าโรเซนโดใช้เป็นไม้กระบอง และปรับรูปร่างให้จับถนัดมือ ในภาคเสริมการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของซุย ซุยได้รับบทเป็นตัวเอกในภาคนี้ โดยจะเล่าเรื่องราวที่ไม่ได้กล่าวถึงในนิยายต้นฉบับ หรือเรื่องราวเบื้องหลังต่างๆผ่านมุมมองของซุย ในช่วงแรกที่เข้าร่วมกลุ่ม ซุยพยายามเลียนแบบเฟลโดยการล่ามอนสเตอร์จำนวนมาก หรือก่อเรื่องวุ่นวายในหลายที่ ส่วนใหญ่จะเป็นฉากที่เล่นกับมุโคดะและเฟล แม้ว่าการสื่อสารด้วยโทรจิตจะมีเพียงมุโคดะและอสูรรับใช้เท่านั้นที่ได้ยิน แต่ซุยมีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรกับหัวหน้ากริฟฟอนที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากเฟล และยังได้รับความเอ็นดูอย่างมากจากปาร์ตี้ฟินิกซ์และปาร์ตี้ไอรอนวิล ระหว่างที่พักอยู่ในหมู่บ้านคาเรเลนาที่อาณาจักรเลออนฮาร์ด ซุยได้เล่นกับเด็กๆสองคนที่ชื่อว่ามิลีนาและเอริกบ่อยๆ ซุยได้รับตุ๊กตาที่ทำเลียนแบบรูปลักษณ์ของทั้งสองคนเป็นของขวัญเมื่อออกเดินทาง หลังจากการปราบไวเวิร์น นี่อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มุโคดะตัดสินใจตั้งรกรากที่คาเรเลนาในภายหลัง ซุยเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวในโลกเบื้องล่างที่สามารถสร้างความเดือดร้อนให้กับเทพีนินลิวได้ ในภาคเสริมของมังงะตอนที่เจ็ด ซุยแอบกินเครื่องเซ่นไหว้ที่มุโคดะถวายนินลิวไปหนึ่งชิ้น ทำให้นินลิวโกรธและตำหนิ ซุยก็ทำท่าจะร้องไห้ มุโคดะจึงขู่กลับไปว่า ถ้าทำซุยร้องไห้ เครื่องเซ่นไหว้บูชาครั้งหน้าจะเป็นแค่ขนมปังไส้ถั่วแดงแค่ไส้เดียวตลอดกาล ซึ่งทำให้นินลิวยอมแพ้ทันที แม้แต่เฟลที่เป็นสาวกของนินลิวยังชื่นชมซุยที่สามารถสร้างผลกระทบต่อเทพีได้ ซุยยังเป็นคนเดียวที่เฟลอนุญาตให้เรียกว่าลุงได้ ต้องบอกว่ามีผู้อ่านบางส่วนที่โดยพื้นฐานแล้วไม่ชอบเด็ก หรือไม่ชอบฉากที่ซุยแสดงความเอาแต่ใจ งอแงบ้างบางครั้งคราว ทำให้มีกลุ่มแอนตี้อยู่บ้าง แต่เมื่อเป็นฉบับอนิเมะ เสียงพากย์เด็กเล็กของคุณคิโนะฮินะ ก็ถ่ายทอดความเป็นเด็กกำลังอ้อแอออกมาได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดู ทำให้มีคนชื่นชอบซุยเพิ่มเป็นทวีคูณ และจำนวนกลุ่มแอนตี้ก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเทียบกับช่วงแรกที่ยังเป็นฉบับนิยาย ซุยเคยเรียนรู้คำหยาบจากอสูรรับใช้ตนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้มุโคดะต้องสั่งห้ามเฟลและโดราเกี่ยวกับคำพูดที่ไม่เหมาะสม เพื่อป้องกันการพูดเลียนแบบ เนื้อหาของแต่ละเวอร์ชันจะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆครับ ซึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่องหลัก สำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม